ลากเส้นประในรูปที่กำหนดให้เป็นตารางแล้วเติมคำตอบ มีรูปสี่เหลี่ยมค ล อ ง มาให้ ถามว่าพื้นที่ของสี่เหลี่ยมค ล อ ง เท่ากับพื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสกี่รูปนะคะ ให้ลากเส้นประ เราจะทำการลากในแนวนอนก่อนค่ะ ลากเส้นประในแนวนอนนะคะ ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลากเส้นประในแนวนอนทั้งหมด ห้า เส้นดังภาพ ต่อไปทำการลากเส้นประในแนวตั้งค่ะ ในแนวตั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทั้งหมด ห้า เส้น นับจำนวนของสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยค่ะว่ามีกี่รูป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก ได้ สามสิบหก รูป พื้นที่ของสี่เหลี่ยม ค ล อ ง เท่ากับพื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัส สามสิบหก รูป